ผมชื่อเอกพลแก้วสะอาดครับ มาจากจังหวัดพังงาครับผม
ยุพาวดีสุวรรณคงค่ะ เป็นเป็นภรรยาเขาค่ะ
ก่อนมารักษาที่นี่อะค่ะ มีปัญหาเรื่องการนอนกรนบ่อยไหมคะ
มีมีมานานแล้วครับ แล้วก็หาที่รักษามานานแล้วด้วย แล้วก็มีส่วนมากจะอยู่กรุงเทพแต่ไม่ค่อยสะดวกพอมาเจอที่นี่มีก็เลย
ติดต่อมา
ติดต่อมาเลยครับ
ตอนนั้นมีอาการยังไงบ้างคะของการนอนกรน
ก็มีคนที่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่านอนกรนเสียงดังนะเพื่อนมีอะไรอย่างนี้ด้วย
ก็ วางวัน
อืม
บ่อยขึ้น
แล้วช่วงระหว่างขับรถอะไรแบบนี้มีแบบหลับไหมคะ
มีกลางถ้ากลางวันอ่ะจะมีอาการแต่ถ้าเกิดขับกลางคืนไม่มีไม่มีปัญหา
ถ้ากลางคืนไม่เป็นไร
อืม
กลางวันมีบ้าง
อืม กลางวันมีบ้างก็ต้องจอดพักเวลาเดินทางไกลๆถ้าใกล้ๆนี่ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร
ทำไมถึงอยากจะมารักษาที่นี่คะ
ก็เห็นอยู่ใกล้บ้านแล้วก็เคยอยู่ภูเก็ตก็ได้ยินชื่อคุณหมอเลยอยู่ด้วย
ค่ะแล้วก็โทรมา
ก็เลยมารักษาก็เลยติดต่อมา
โทรติดต่อมาเขาก็ให้คำแนะนำปรึกษาที่ดีอะค่ะ เออก็มีขั้นตอน หลายๆขั้นตอนที่เออเราต้องไปคุย
ไม่เข้าใจตรงไหนหมอเขาก็อธิบาย
อธิบายค่ะ
ขั้นตอนอะไรเรียบร้อยครับ
หนูขอสามคำสำหรับที่นี่หน่อยค่ะ
หลับสบายหายกรนสุขภาพดี
ต้องที่นี่ภูเก็ตสลีปเซ็นเตอร์
ต้องที่นี่ภูเก็ตสลีปเซ็นเตอร์